สบายดีพี่น้องสุขทุกคนมื้อนี้บาสตีก็มาอัปเดตนักท่องเที่ยวคือเก่าเนาะทุกคน ซึ่งว่าตอนนี้ก็อยู่ที่จ๊อดแฟร์คือเก่าเนาะก็มาเบิ่งไปว่านักท่องเที่ยวมันหลายขนาดไหนซึ่งอธิบายในคลิปเดียวมันก็ อาจจะบ่ เอ่อบ่ควบคุมเนาะทุกคนก็เลยสิตัดเป็นทยอยเป็นคลิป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 ให้ทุกคนเบิ่งไปไปเบิ่งนำกัน let's go นี่เลยทุกคน ล่าสุดนะนักท่องเที่ยวจีนแบบ ลงมาแบบกระหน่ำเลย มาเป็นรถทัวร์รถทัวร์เลยพี่น้อง เอ่อ นี่นักท่องเที่ยวจีนเพียบ อ๋อทำเสียเอาเงินประเทศไทย นะ สุดยอดเลย นี่คือ เอ่อนักท่องเที่ยวจีนที่มาเป็นกลุ่มทัวร์นะพี่น้อง ที่เขามานั่งท่าที่เขาจ๊อดแฟร์ หรือว่าคนที่มาเที่ยวจ๊อดแฟร์แล้วก็เตรียมกลับเนาะ เต็มคาราเบลสุดๆ อ่า โหดเลย อยู่บริเวณนี้มีประมาณสัก สามร้อยคนทุกคนคนรถทัวร์มารับ โหดดอกเมืองไทย โอ้มีแต่คนจีนทั้งนั้นเลย นะ ที่สุดของที่สุด อ่ะด้านหน้านั้นแม่นตลาดจ๊อดแฟร์เลยทุกคนที่ทุกคนเห็น แม่นจ๊อดแฟร์อันนี้คือขามไปฝั่งจ๊อดแฟร์เนาะ เดี๋ยวบาสตีสิพาทุกคนย่าง ไปแบบรอบๆก่อน โอ้นักท่องเที่ยวหลายแห่งอยากให้ทุกคนมาเบิ่งนักท่องเที่ยวเนาะ มาเป็นรถทัวร์เลยอ่ะพี่น้อง คลิปนี้สิพาทุกคนเบิ่งนักท่องเที่ยวอย่างเดียวเลย นะ ว้า มาเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลยนะ คนจะหล่นฟุตบาทได้อ่ะ สุดยอดเลย ลงไปรถทัวร์เลยพี่น้องเลย จอดแต่แตก แตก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  แตกเป็นแตก โอ้ ขณะนี้เป็นเวลาสองทุ่มพอดีพี่น้อง ปังขนาดเลย ปังปังมาก นะ ดีใจนำคนไทย ที่มีนักท่องเที่ยวแห่แหนเข้ามา ตอนนี้ประเทศไทยเป็นเนื้อหอมเลยเนาะ แต่ทุกคนสังเกตจะมีแต่รถทัวร์นักท่องเที่ยวตอนนี้มีแต่บอสตีคนเดียวเนี่ยละยางถือกล่องสละแต่ละอยู่แถวนี้ สุดยอดดีเลย นะป้า มีแต่รถทัวร์นักท่องเที่ยว เต็มเลยพี่น้องบ่ บ่จักบ่จักสิเว้านะให้ภาพมันบรรยายเลย เนาะ คือ ออกมารัวๆเลยตอนนี้นะ โอ้ยของจริงไม่จริงหนังเบิ้งพี่น้อง ย่างกันฟังเบิ้งนะเห็นบ่ มีแต่คนจีนทั้งนั้นย่างมาขึ้นรถทัวร์แล้วก็รถทัวร์ ก็ต่อแถวกันเข้ามาเลยพี่น้องเห็นบ่ เรียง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 กันเข้ามาเรื่อยๆ ป๊าด สุดยอดจอดแฟร์ ว่าเป็นรถทัวร์ ทยอยรับนักท่องเที่ยวออกไปเรื่อยๆเนาะ ป๊าด ที่สุดตลาดจอดแฟร์แตกพี่น้อง อะไรก็ข้างในของจอดแฟร์เนาะไปเดี๋ยวให้ทุกคนย่างเบิ่งสักเล็กสักหน่อยเนาะ ก็เป็นร้านอาหารเป็นบาร์เป็นเบียร์ยังครบ ครบทีมเลย มีสุยาง ของกินของอยาก ร้านเบียร์ อาหารหวานข้าวมีครบเนาะ อืม โอ้ ร้านอาหาร จอดแฟร์ทุกคน มีแต่กุ้งโตโตเลย ก็เล่น ก็ จอดแฟร์ ปังขนาดเลยพี่น้องเลย มีบอลนั่งเป็นโต๊ะเป็นอิหยังให้นั่งแบบอย่างดีเลยอ่ะ เป็นที่ฮิตสำหรับนักท่องเที่ยวเลยก็ว่าได้เนาะ ไปย่าง คนหลาย หลายคักหลายแน่เบิ่งจากนักท่องเที่ยวที่ ลงมาพวกนึงหันเนาะ ยอดเลย ร้านเนี่ยป้า ร้านเล้งทุกคน ขายดิบขายดีขนาดเลย บาสติอยากสดห่อนๆมึงเด้เนาะ แซ่บแห้ง ร้านเล้งเนาะ ห้ามใส่ช้อน ใส่มืออย่างเดียว หากหลาย นะ ที่สุดของที่สุดเลยแหละ ว่าโพดว่าคนพี่น้องเอ้ย หลายกระโดดเนาะ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้บาสติก็ขอตัวลาพี่และน้องไปก่อนเนาะคลิปหน้าก็มาพอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสบายดีบ๊ายบาย